สวัสดีครับในคลิปนี้นะครับ จะมาแนะนำแอปนะครับ ที่เอาไว้สำหรับเติมโค้ดนะครับ เติมโค้ดเกม AFK ARENA นะครับ ให้ทุกคนนะครับพิมพ์ไปว่า AFK แล้วก็นี่ครับ AFK Redeem นี้นะครับ ให้พิมพ์ไปแล้วก็ทำการโหลดนะครับ หน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับ พวกข้อมูลอะไรนะครับ โหลดเสร็จแล้วก็สามารถเปิดเข้าเจ้าตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเปิดแอปมานะครับ เจ้าตัวบรรทัดบนสุดจะเป็นโค้ดล่าสุดนะครับ ที่เพิ่งปล่อยออกมานะครับ แล้วก็พอเราเลื่อนดูลงมาเรื่อยๆเนี่ยครับ จะเห็นว่าจะมีโค้ดที่เป็นสีเทาๆแบบนี้นะครับ คือโค้ดที่หมดอายุไปแล้วนะทุกคน ส่วนที่ยังเป็นสีขาวอยู่อย่างเงี้ย คือโค้ดที่ยังไม่หมดอายุนะครับ ก็ถ้าเกิดใครไม่แน่ใจว่าเราเติมโค้ดไหนไปไปแล้วบ้างนะครับ ให้ติ๊กถูกไปให้หมดเลยก็ได้นะครับ แล้วพอติ๊กถูกไปหมดปุ๊บ อ่ากดรูปของขวัญนะครับ เอ่อ ใช่เราต้องมาตั้ง user ของเราก่อนนะ เจ้า user ตัวนี้นะครับ ได้มาจากไหน ได้มาจากในเกมนะครับ นี่นะครับ คือเราสามารถเอาหน้า user ไอ ดี จากตรงเลขตรงนี้นะครับ ก็ user ไอ ดี เราจะอยู่ตรงนี้เลยนะ เราก็จะเอา user ไอ ดี ของเราไปใส่เลยนะครับ แบบนี้นะครับ พอได้แบบนี้ให้เรากดอันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็จะถามหาโค้ดยืนยันตัวตนนะครับ ให้เราย้อนกลับไปที่เกมใหม่นะครับ อ่า แล้วมาตรงคำว่าตั้งค่านะครับ แล้วก็ไปที่รหัสยืนยันนะครับ ห้าหกเจ็ดเก้าสองสอง นะครับ อ่า กลับไปครับ ห้าหกเจ็ดเก้าสองสอง นะครับ กด นี่ครับ มันก็จะทำการ เอ่อ ประมวลผลให้เรานะครับ นี่นะครับ รอจนกว่าจะเสร็จครับ เราก็จะได้รับของแล้วนะครับ จากโค้ดนะครับ เดี๋ยวเรามารอดูกันเลยครับ พอหลังจากที่มันโหลดครบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ มันก็จะมีผล เอ่อ สรุปให้เราดูนะครับ เพิ่ง summary ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ คือการเติมโค้ดเนี่ย ไม่ใช่แค่ว่า เอ่อ มันจะเติมให้แค่เรารหัสเดียวนะครับ <laughs> เราเติมให้กับตัวละครที่เรามีทั้งหมดเลยนะครับ ดูดิครับ เออ มันเติมให้หมดเลยนะ นี่ครับ คือมันเจ๋งตรงนี้มากเลยนะ โอเค เนี่ย พอเราเติมเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถกลับไปที่แอปเกมได้เลยนะครับ นี่ครับ เราก็ไปดูที่จดหมายเลย นี่ ตอนนี้เราก็ได้มาแล้วนะครับ ที่เราเติมไปเมื่อกี้ นี่ รับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะครับ แล้วก็อยากให้ทำคลิปความรู้เกี่ยวกับ AFK ARENA เอ่อ ตรงไหนนะครับ ก็พิมพ์มาได้เลยนะครับ ที่ด้านล่างคอมเมนต์นะครับ